ต้มน้ำก๋วยเตี๋ยวจ้ะพี่น้อง เฮ็ดกินแบบง่ายๆ มื้อนี้ ปีใหม่ก็บ่ได้หยุดพี่น้องนี่ เฮ็ดงานงอกๆ บ่มีฮอดเวลาไปจ่ายตลาดมื้อนี้ ก๋วยเตี๋ยวน้ำลูกชิ้นเนื้อจ้ะ เส้นเล็ก เตรียมบักนาว หอม ลูกโดด พร้อมเรียบร้อยจ้ะ ลวกเนื้อสดใส่นำจ้ะ แซ่บๆ หอมๆ นัวๆ ใส่ข้างๆ นี่ ลูกโดดเฮาหว่านลงจ้ะ มาบัดนี้มาตักน้ำใส่บัดนี้ ตักน้ำก๋วยเตี๋ยวลงพี่น้อง แล้วเฮาก็ไปซิมนัวๆ บาดนี้ อากาศหนาวๆ บัดนี้ คิดบ่ออกเด้พี่น้องว่าสิกินหยัง นอกจากของเผ็ดๆ ฮ้อนๆ พี่น้อง แก้หนาว มาบัดนี้พี่น้อง มากินก๋วยเตี๋ยวนำกันจ้า มา มา โอ้ย ก๋วยเตี๋ยวฮ้อนๆ เป็นตาแซ่บคักพี่น้อง เลิกงานมาเมื่อยๆ หนาวๆ ซิมเบิ่งก่อน ว้าย ปรุงจั่งใดคือปรุงพอดีพองาม ถืกใจเจ้าของคัก แซ่บคักพี่น้อง ปีใหม่นี้ก็ขอให้พี่น้องเพื่อนๆ ทุกคนมีความสุขเนาะจ้ะ มีแต่สิ่งดีๆ ไหลมาเทมาจ้ะพี่น้อง สิเฮ็ดอิหยังก็ให้ขอให้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีจ้ะ แซ่บคักพี่น้อง เกลี้ยงลิ้นพี่น้อง ถ้วยบักใหญ่ก็เกลี้ยงลิ้น น้ำซุปก็เบิดพี่น้อง แซ่บคัก หิวคัก มาบัดนี้พี่น้อง มากินกล้วย กินกล้วย ขอให้ทุกสิ่งทุกอย่าง ที่ปรารถนา ที่อยากเฮ็ดอยากสร้าง ให้ได้มาง่ายๆ กล้วยๆ คือเฮากินกล้วยเด้อพี่น้อง คือคำว่า ชื่อว่ากล้วยจ้ะ ให้ทุกอย่างกล้วยๆ จ้ะพี่น้อง มา มากินกล้วยกันบาดนี้ เจ้าของก็สิกิน หาเลือกบ่หน่วยบ่ใหญ่ปานใดก่อน หามันกินบ่เบิด มาพี่น้อง มากินเอาโชคเอาลาภ กินเอาโชคเอาลาภนำกันจ้า